เลย ไม่ต้องซีเรียสกับน้อง <chuckles> น้องเขาไม่ค่อยซีเรียสแล้ว คือน้องมา ออกจากบ้านพี่มาเนี่ย น้องก็มาต้มน้ำ แล้วก็น้องก็มานั่งกินในนี้แหละ พี่ไปพักผ่อนเลย ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวน้องไปส่งกำลังใจพี่เอง อืม ไปค่ะ ยี่ยี่อังเปาบอก <chuckles> อืม เลิฟสวัสดีนะคะ คุณชัยชนะ สวัสดีนะคะ พี่ชัยชนะ พี่ผัดไทยไม่ต้องมาเจาะไม่ต้องจอดให้น้องนะพี่ผัดไทยจ๋าพี่ผัดไทยไปพักผ่อนเลยเพราะว่า ไหนพี่ว่าผัดไทยต้อง ทำงานประจำ อาจจะดูแลสามี ดูแลลูก น้องแบงค์ขอตัวแล้วนะคะพรุ่งนี้ต้องทำงานโอเคค่ะน้องแบงค์น้องแบงค์ไม่ต้องเฝ้าพี่ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจพี่นะ น้องอังเปาไปแล้วนะคะ โอเคน้องอังเปา ขอบคุณหลายๆพี่เพื่อนๆ แค่มาทักทายนี่ก็ดีใจแล้ว เพราะว่า พี่ชัยชนะบอกว่า เธอสวยมากชมเชยขอบคุณนะคะ คุณชัยชนะขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาส่งกำลังใจ นะ พี่เขาทำนี่ไหมทำช่องไหม โอเค เดี๋ยวจะไปเอาบ้านรองไปตามให้นะพี่ชัยชนะ อยู่ปากซันน่าจะอยู่ประเทศลาวประเทศลาวอยู่ประเทศลาว มิตรภาพที่ไทยลาวนี่ก็มีเยอะนะ น้องแบงค์บอกว่ากอดกอดกอด คุณสมองโอเคฝันดีนะคะ คุณเลยบอกไปก่อนนะคะ ขอตัวนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่มาส่งกำลังใจโหตอนนี้น้องแบงค์ไม่ต้องห่วงพี่แล้ว น้องแบงค์ไปส่งกำลังใจพี่ๆเพื่อนๆได้เลย มาหนึ่งบ๊ายบายนอนหลับฝันดีนะน้องแบงค์นะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ นอนหลับฝันดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ไม่ต้องจอยให้น้องรัฐหรอกแค่มาทักก็ขอบคุณหลายๆแล้ว กำลังใจนี่เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีเลยกัน คุณ โซบอกหัวเราะขอบคุณนะคะ เดี๋ยวก็เป็นกำลังใจให้กัน เป็นกัลยาณมิตรให้ที่ดีให้กัน มั่มมั่ม มากินมากินมากิน เราเล่ายังไม่จบ แล้วเด็กปิดเทอมนะลูกปิดเทอมลูกยังเด็กอยู่ลูกโตแล้วล่ะประมาณเรียนประถมเรียนมัธยม แบบว่าลูกสาวกับลูกชายนะตอนนั้น เขาก็เรียนมัธยมแล้วเรียนมัธยมแล้วไอ้เราก็ว่าลูกเราหายไปไหนเนาะสองพี่น้อง คือเขาปิดเทอมเนาะเรา ขอบคุณนะคะ ไอ้เราก็ว่าลูกหายไปไหนที่ไหนได้ เขาไปผัด เขายกเตาแก๊สปิกนิกอะ เตาตบเตาไปผัดอยู่ตรงระเบียง ไปผัดมาม่าอยู่ตรงระเบียงก๊อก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 แล้วมันเป็นผ้าม่านอยู่ตรงระเบียงเนาะ ไอ้เราก็ว่าลูกเราหายไปไหนนะ เห็นแต่ขาสองพี่น้องเขา ผัดมาม่าจะก๊อกก๊อกก๊อกจะผัดอยู่ในบ้านก็กลัวแม่ได้ยินแม่นอน ไปพากันยกเตาไปผัดตรงระเบียง <laughs> สองพี่น้องรอบดึก โอ๊ยตลกมากเลย ผมอยู่เมืองปากซานแขวง มอลิคำไซริมโขงตรงข้ามอำเภอบึงเมืองบึงกาฬอ๋อ เพราะว่า ก็มีน้องๆอยู่ฝั่งลาวหลายท่านเหมือนกันเพื่อเป็นยูทูบเบอร์หลายท่าน แล้วก็ไปส่งกำลังใจ แล้วก็เอาบ้านรองไปตามแล้วนะคุณชัยชนะ แล้วก็เอาบ้านรองไปตามแล้ว เอาล่ะ ไม่ได้ทำเวลาแล้วนะ ไม่เป็นไรนะพี่ๆเพื่อนๆแค่มานั่งเฝ้าแบบทักทายกันแค่นั้นไม่ต้องเฝ้าน้องก็ได้ แค่มาทักทายเนี่ยน้องก็ดีใจแล้วน้องก็จะกลับไปเป็นกำลังใจให้กันและกัน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีให้กัน อันนี้ก็ไปนอนเฝ้าพี่ <laughs> ไปนอนเฝ้าพี่ก็มาพี่เขาขึ้นเวทีเขาร้องเพลงก็ไปนอนฟังจนหลับ <laughs> กำลังใจกัลยาณมิตรที่ดีกันอ่ะ มันเป็นสิ่งสำคัญที่พี่เพื่อน การที่ว่า ขอกินก่อนนะเดี๋ยวค่อยคุย เราจะเป็นกัลยาณมิตรกับใคร เราต้องทำบุญร่วมกันมานะ